ในชีวิตเราไม่ว่าจะทำงานหรือใช้ชีวิตประจำวัน คุณอาจเจอคนหลายแบบ แต่มีคนบางประเภทที่ถ้าคุณเผลอไว้ใจมากเกินไป ชีวิตคุณอาจพังไม่รู้ตัว วันนี้ผมอยากชวนคุณมารู้จักคนเจ็ดลักษณะที่คุณควรระวังให้ดี หนึ่ง คนที่ยิ้มให้แต่พูดลับหลัง คนแบบนี้คือศิลปินในศิลปะการปลอมตัว พวกเขาใช้รอยยิ้มเป็นหน้ากากชั้นดี บดบังความคิดที่แท้จริง ต่อหน้าคุณ พวกเขาอาจดูเป็นเพื่อนแท้ คนที่พร้อมยืนข้างคุณในทุกสถานการณ์ แต่ลับหลัง พวกเขากลายเป็นคนละคน พร้อมจะใช้คำพูดทำลายชื่อเสียงของคุณอย่างเลือดเย็น สิ่งที่ทำให้คนแบบนี้น่ากลัวคือ พวกเขาไม่เปิดเผยเจตนาร้ายในทันที พวกเขาจะค่อยๆสะสมข้อมูลจากคุณ ฟังทุกคำที่คุณเล่า จดจำทุกจุดอ่อนของคุณ แล้ววันหนึ่ง เรื่องราวเหล่านั้นจะถูกส่งต่อไปยังวงอื่น พร้อมแต่งสีเติมเรื่องให้คุณดูแย่ลงต่อไป สัญญาณเตือน เวลาคุณเล่าเรื่องสำคัญให้ฟัง แล้วไม่นาน เรื่องนั้นกลับไปโผล่ในวงอื่น คุณเริ่มได้ยินคำพูดหรือข้อสงสัยจากคนที่ไม่ควรจะรู้เรื่องนี้ พวกเขามักทำท่าทีสนใจปัญหาคุณมากเกินไป แต่ไม่เคยช่วยแก้ปัญหาได้จริง จำไว้ รอยยิ้มทุกรอยไม่ได้มาจากใจที่จริงเสมอไป บางครั้งมันก็เหมือนใบมีดที่เคลือบน้ำผึ้ง รอเพียงจังหวะที่คุณหันหลัง เพื่อปักลงในความไว้ใจของคุณ สอง คนที่ชอบเอาแต่ได้ แต่ไม่เคยให้ ในช่วงแรก พวกเขาอาจดูเหมือนคนที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก พูดจาน่าสงสาร เล่าเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เราควรช่วยเขานะ และคุณก็เต็มใจจะช่วย เพราะคิดว่านั่นคือสิ่งที่เพื่อนหรือคนรู้จักควรทำ แต่ไม่นานคุณจะเริ่มสังเกตว่า ความช่วยเหลือของคุณไม่เคยพอ วันนี้ขอยืมของ พรุ่งนี้ขอยืมเงิน มะรืนขอให้คุณทำบางอย่างแทน ทุกครั้งที่คุณช่วย เขากลับมองว่าเป็นเรื่องปกติ เหมือนคุณมีหน้าที่ต้องทำให้ สิ่งที่น่ากลัวคือ พวกเขาไม่เคยมองย้อนกลับมาว่า ตัวเองเคยทำอะไรให้คุณบ้าง ไม่มีการขอบคุณอย่างจริงใจ ไม่มีความพยายามตอบแทน หรือแม้แต่ช่วยเหลือคืนในยามมีคุณเดือดร้อน สัญญาณเตือน คุณเริ่มรู้สึกว่าทุกครั้งที่คุยกับเขา มักจบด้วยการที่คุณต้องเสียบางอย่างเสมอ เขาแทบไม่เคยถามว่า คุณโอเคไหม หรือสนใจว่าคุณกำลังลำบากหรือเปล่า พวกเขามีข้ออ้างเสมอ เวลาที่คุณเป็นฝ่ายต้องการความช่วยเหลือกลับ จำไว้ ความช่วยเหลือควรเป็นการให้ที่มีคุณค่า ไม่ใช่การถูกดูดจนหมดแรง เพราะคนที่เอาแต่ได้จะไม่หยุดจนกว่าคุณจะหมดทั้งแรงใจและสิ่งที่คุณมี สาม. คนที่ไม่เคยรับผิดชอบ คนประเภทนี้ เวลามีปัญหา สิ่งแรกที่พวกเขาทำไม่ใช่หาทางแก้ไข แต่คือหาทางโยนความผิดให้พ้นตัว และสิ่งที่น่ากลัวคือ พวกเขามักหาคนใกล้ตัวมาเป็นเหยื่อ เพราะง่ายที่สุดที่จะชี้นิ้วไปหา คุณอาจเริ่มจากการเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือเพื่อนสนิทที่ไว้ใจได้ แต่เมื่อเกิดเรื่องขึ้น ไม่ว่าคุณจะเกี่ยวข้องหรือไม่ก็ตาม ชื่อของคุณอาจถูกดึงเข้าไปอยู่ในรายงาน หรือกลายเป็นหัวข้อซุบซิบนินทาโดยไม่รู้ตัว คนแบบนี้มักมีทักษะเล่าเรื่องเก่ง พวกเขาสามารถบิดข้อเท็จจริง เติมสีสัน หรือเล่าเพียงครึ่งเดียว เพื่อให้ตัวเองดูเหมือนผู้บริสุทธิ์ และคุณคือคนผิดเต็มๆ สัญญาณเตือน พวกเขามักเริ่มประโยคด้วยคำว่า มันไม่ใช่ความผิดของฉันนะ แต่ เวลามีปัญหาจะรีบเล่าฝ่ายเดียวให้คนอื่นฟังทันที ก่อนที่คุณจะได้พูด คุณสังเกตว่าพวกเขาไม่เคยยอมรับผิด แม้ในเรื่องเล็กน้อย จำไว้ ถ้าคนคนหนึ่งไม่กล้ายอมรับความผิดของตัวเอง เขาก็ไม่คู่ควรกับความไว้วางใจของคุณ เพราะความสัมพันธ์ที่มีแต่การปัดความรับผิดชอบ จะทำให้คุณหมดแรง และอาจทำลายชื่อเสียงที่คุณสร้างมาทั้งชีวิต สี่. คนที่ใช้ความลับเป็นอาวุธ คนประเภทนี้จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณไว้ใจ พวกเขาอาจฟังคุณด้วยรอยยิ้ม แสร้งทำเป็นเข้าใจ และสร้างความรู้สึกปลอดภัย คุณเล่าเรื่องส่วนตัวให้พวกเขาฟัง เพราะคิดว่าเขาไว้ใจได้ แต่เบื้องหลังนั้น พวกเขากำลังจดจำทุกคำ พินิจทุกจุดอ่อน และซ่อนมีดไว้ใกล้ตัว และวันหนึ่ง เมื่อเวลามาถึง เรื่องที่คุณคิดว่าเป็นความลับที่สุด จะถูกบิดเตือนและใช้เป็นอาวุธ มันอาจไปทำลายความสัมพันธ์ที่คุณรัก ทำลายชื่อเสียง หรือทำร้ายคุณในทางที่คุณคาดไม่ถึง สัญญาณเตือน พวกเขาชอบถามเรื่องส่วนตัวซ้ำๆ หรือพยายามค่อยๆเจาะลึกข้อมูลคุณ มีท่าทีสนใจในปัญหาคุณมากเกินไป แต่ไม่เคยช่วยแก้ปัญหาอย่างจริงใจ คุณเริ่มสังเกตว่าข้อมูลบางอย่างรั่วไหลไปยังคนอื่น โดยไม่ชัดว่าใคร จำไว้ อย่ามอบกุญแจไปไขประตูความลับของตัวเองให้ใครง่ายๆ เพราะคนที่ใช้ความลับเป็นอาวุธ จะทำให้สิ่งที่คุณคิดว่าปลอดภัย กลายเป็นกับดักที่อันตราย ห้า คนที่โกรธง่ายและโกรธนาน คนประเภทนี้โกรธง่ายเพียงแค่เหตุเล็กๆน้อยๆ แต่สิ่งที่อันตรายยิ่งกว่าคือ พวกเขาไม่ยอมปล่อยวาง ความโกรธจะสะสมอยู่ในใจ เหมือนระเบิดเวลาที่รอวันปะทุ ทุกคนรอบตัวจะรู้สึกถึงแรงกดดันอย่างเงียบๆ เพราะไม่มีใครรู้ว่าความโกรธนี้จะระเบิดเมื่อใด เมื่อวันนั้นมาถึง มันอาจทำลายทุกสิ่งรอบตัว คำพูดแรงๆ การกระทำรุนแรง หรือแม้แต่การวางแผนลับๆที่จะทำร้ายคุณโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว คุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในกับดัก และทุกทางออกถูกปิด สัญญาณเตือน พวกเขามักหงุดหงิดหรือระเบิดอารมณ์บ่อยๆ กับเรื่องเล็กน้อย เมื่อโกรธมักไม่ยอมพูดหรือแก้ไขทันที แต่เก็บความโกรธไว้ในใจ คุณสังเกตว่าความโกรธนั้นสะสมเป็นเวลานาน จนเหมือนเป็นแรงระเบิดที่รอวันปะทุ จำไว้ การอยู่ใกล้คนโกรธง่ายและโกรธนาน อาจทำให้คุณหมดแรงใจ และในบางครั้ง การระวังตัวและรักษาระยะห่าง อาจเป็นวิธีป้องกันตัวเองที่ดีที่สุด หก คนที่ไม่เคยพูดตรงๆ คนประเภทนี้คำพูดของพวกเขาเหมือนเขาวงกต ต่อหน้าอาจฟังดูเป็นมิตร ฟังดูเข้าใจง่าย แต่ความจริงทุกคำพูดมีนัยยะ แฝงความหมายบางอย่างที่คุณไม่ทันสังเกต การสื่อสารของพวกเขาจะทำให้คุณสับสน บางครั้งคำพูดเพียงประโยคเดียว อาจซ่อนกับดักที่จะทำให้คุณตัดสินใจผิด คุณจะพบว่าตัวเองกำลังเล่นเกมทายใจ แต่กฎของเกมนี้ถูกเขียนขึ้นให้คุณเป็นฝ่ายแพ้ สัญญาณเตือน พวกเขามักพูดวนไปวนมา แต่ไม่เคยตอบคำถามตรงๆ เวลาคุณถามเรื่องสำคัญ มักได้รับคำตอบอ้อมๆหรือคลุมเครือ คุณรู้สึกเหนื่อยใจ เหมือนพยายามเข้าใจคนคนหนึ่งที่ไม่วันเปิดเผยทั้งหมด จำไว้ การอยู่ใกล้คนที่ไม่เคยพูดตรงๆ จะทำให้คุณสับสนและหมดแรงใจ และบางครั้ง ระยะห่างและการรอบคอบ คือวิธีเดียวที่จะไม่ตกหลุมพราง เจ็ด คนที่ยินดีเห็นคุณล้ม นี่คือคนที่น่ากลัวที่สุด เพราะพวกเขามักแสร้งทำเป็นเพื่อน ต่อหน้าอาจยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ทำทุกอย่างเหมือนเป็นผู้สนับสนุน แต่ลึกๆในใจของพวกเขา ความสุขเกิดขึ้นทุกครั้งที่คุณพลาด คนประเภทนี้จะอยู่รอบตัวคุณเหมือนเงา เงาที่คุณคิดว่าเป็นเพื่อน แต่แท้จริงแล้วกำลังเฝ้ามองความล้มเหลวของคุณ และเมื่อคุณพลาด เงานั้นจะยิ้ม มองด้วยความสะใจที่คุณไม่ทันระวัง สัญญาณเตือน พวกเขามักเสนอความช่วยเหลือ แต่เต็มไปด้วยเงื่อนไขหรือข้อแม้ คุณสังเกตว่าเวลาใดที่คุณล้ม พวกเขากลับดูพอใจหรือมีท่าทีสนุกสนาน การมีคนแบบนี้ใกล้ตัวทำให้คุณไม่กล้าเปิดใจเต็มที่ เพราะกลัวถูกทำร้าย จำไว้ คนที่ยินดีเห็นคุณล้มไม่ใช่เพื่อน และการระวังตัว รักษาระยะห่าง และสังเกตสัญญาณเตือน คือวิธีเดียวที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อของคนเหล่านี้ ในโลกนี้ คุณไม่อาจเลือกได้ว่าคุณจะเจอคนแบบไหน คุณอาจจะเจอคนที่เข้ามาเพราะหวังดี หรือเข้ามาเพราะหวังผลประโยชน์ บางคนจะทำให้คุณยิ้มได้ แต่บางคนจะค่อยๆ ดึงพลังชีวิตคุณออกไปทีละน้อย และน่ากลัวที่สุดคือ คุณอาจไม่รู้ตัวจนกว่าจะสายเกินไป แต่สิ่งหนึ่งที่คุณเลือกได้คือ การตัดสินใจว่าใครควรอยู่ใกล้หัวใจคุณ และใครควรอยู่ไกลออกไป เพราะหัวใจของเราไม่ได้เป็นที่พักให้ใครทุกคนเข้ามาได้ตามใจ มันควรเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคนที่เห็นค่า และรักษามันเหมือนสมบัติชิ้นเดียวในโลก การปกป้องตัวเอง บางครั้งไม่ใช่การสร้างกำแพงสูงๆ แต่มันคือการมองให้ออกว่า ใครกำลังใช้รอยยิ้มบังมีดที่ซ่อนอยู่ในมือ และเลือกจะปิดประตูก่อนที่มีดเล่มนั้นจะมาถึงตัวเรา การตัดใครบางคนออกจากชีวิตไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนใจร้าย แต่มันอาจเป็นการช่วยชีวิตตัวเองในระยะยาว เพราะบางครั้งการระวังหัวใจจากคนเจ็ดลักษณะนี้ ไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่มันคือความจำเป็น และนี่คือเหตุผลที่ผมอยากให้คุณจำคนเจ็ดลักษณะนี้ไว้ในใจ เพราะโลกภายนอกอาจเต็มไปด้วยรอยยิ้ม แต่ไม่ใช่ทุกยิ้มจะเป็นมิตร
ในตอนต่อไป ผมจะพาคุณไปรู้จักวิธีอ่านใจคน ที่จะทำให้คุณรู้ ใครคุณอยู่ข้างคุณ และใครควรออกจากชีวิตคุณตั้งแต่วันนี้ นี่คือคนเจ็ดลักษณะที่คุณควรระวังให้ดี เพราะการปกป้องตัวเอง เริ่มจากการรู้จักใครคนอยู่ใกล้หัวใจคุณ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์ให้เพื่อนหรือคนที่คุณรักได้ระวังตัวเช่นกัน และกดติดตามพร้อมกระดิ่งแจ้งเตือน
เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปที่เราจะพาคุณเจาะลึกเรื่องความสัมพันธ์และการปกป้องตัวเอง อย่ารอช้า เริ่มระวังตัวตั้งแต่วันนี้ และให้หัวใจคุณปลอดภัยจากคนเจ็ดแบบนี้ สวัสดีครับ